ครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมต้นนะครับ วันนี้ครูก็จะมานะครับแนะนำในส่วนของการ ใช้ตัวโปรแกรม canva นะครับในการทำงานในครั้งนี้นะครับก็คืออันดับแรกเราต้องมีแอปตัว canva นะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง PC แล้วก็ ตัวแอปในมือถือก็ได้นะครับ อันนี้ของครูก็จะอยู่ในอันนี้นะครับ คลิกเข้าไปในตัวของ canva นะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ งานของวันนี้นะครับครูจะให้เรานะครับบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่1นะครับสมมุติว่าเนี้ยเราเขียนหัวนะครับ เดี๋ยวครูกลับไปที่หน้า Home ก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม canva นะครับมันก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับ ค้นหาคำว่า infographic นะครับพิมพ์ว่า info นะครับ graphic นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เคาะ go นะครับ มันก็จะโผล่นะครับแม่แบบต่างๆนะครับมาให้เรานะครับเลือกใช้ เราต้องการใช้แม่แบบแบบไหนนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการ ทำงานส่งครูนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ในที่นี้ครูจะเลือก แม่แบบนะครับแบบนี้ละกันนะครับเมื่อคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะ โผล่ตัวแม่แบบนะครับขึ้นมาให้กับ นักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะปรับได้นะครับ อย่างเช่นเนี้ย ข้อความกดคำว่าแก้ไขด้านล่างอันนี้เมนูนี้นะครับ มันก็จะแก้ไขข้อความให้กับเรานะครับ อย่างเช่น บันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้เราพิมพ์ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ เราใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเคาะหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ ฟอนต์แบบไหนที่เราต้องการ สารบัญมันก็ปรับฟอนต์ให้กับเรานะครับ หรือจะไปดูขนาดนะครับ ขนาดของฟอนต์เช่น 71 เนี่ยมันใหญ่ไปแล้วก็ปรับให้มันเล็กได้ หรือจะเอาใหญ่ ย่อ ขยายได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือฟอนต์ ทีนี้นะครับอันล่างอันนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยลบลบแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่1เราไปกิจกรรม ที่1นะครับนี่สมมติว่าพิมพ์ถูกนะครับเสร็จแล้ว พอเสร็จก็เคาะนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรานะครับ เรียนนะครับในกิจกรรมที่ 1 เกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยไปแล้ว นะครับ ให้เราก็เอารูปที่ได้มีบ้างนะครับ ถ่ายไว้ก็มาใส่ว่า สิ่งที่ได้เรียนรู้ในครั้งนี้มีเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนี้เอารูป สมมุติว่าครูเอารูปจากเครื่องนะครับที่ถ่ายเอาไว้หรือ ก็ไปเอาภาพถ่ายมานะครับ อย่างเช่นรูปในห้องอย่างเงี้ยก็มาใส่นะครับ ที่มันเกี่ยวข้องนะครับเอามาวาง ตรงเนี้ยปุ๊บ ถ้าอันนี้ไม่เอาเราก็ลบได้นะครับ ลบออก กดคลิกเครื่องหมายลบลบองค์ประกอบ กดลบมามันก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เราก็เอารูปที่เราทำไว้บวก เอาภาพถ่ายก็ได้นะครับ เช่นเอารูปนี้มานะครับ สมมติว่ารูปอันนี้คือมันเกี่ยวข้องกับที่เราทำในห้องเรียนนะครับ สามารถเอามาวางได้เลยนะครับ คลิกที่รูปลากไปกับมือถือกับมือได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็บอกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเราก็บอกครูมาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ขยายขึ้นมาได้แล้วก็ลบนะครับอย่างเช่น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเราพิมพ์ลงไปเลย เกี่ยวกับอะไรนะครับ จุดๆให้เราเติมลงไป นะครับนี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนข้างบนเนี่ย เปลี่ยนว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ ที่ ได้เรียนรู้ พิมพ์เสร็จก็เคาะนะครับ ก็สมมุติว่ามันเล็กไปก็ขยายได้นะครับตรงนี้ ขยายฟอนต์ได้สิ่งที่เรียนรู้ถ้าเนี้ย นะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เรียนรู้ให้เรามาพิมพ์ในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วในหัวข้อที่2นะครับก็ให้เราเติมคำว่า สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้เรียนในห้องเรียนในครั้งนี้นะครับ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ อะไรนะครับ ก็เติมลงไป นะครับ ในตรงนี้แล้วก็เติมเกี่ยวกับ เช่นใช้ในเรื่องอะไรก็พิมพ์ลงไปนะครับ เช่นใช้ในเรื่องของ การแก้ปัญหา ในชีวิตประจำวันแล้วก็เติมลงไป อันนี้นักเรียนเติมเองนะครับ อันนี้ครูสมมุติให้นะครับ ทีนี้หัวข้อต่อไปนะครับตรงนี้ก็เอาภาพที่เรา จัดกิจกรรมในห้องเรียนก็ได้นะครับ มาวางนะครับ ถ้าไม่เอาก็ลบลบออกได้นะครับลบองค์ประกอบ กดลบได้เลย เสร็จแล้วถ้าเกิดจะใส่ก็กดบวก นะครับ ถ้าจะอัปโหลดภาพสมมติว่า เอาภาพ กิจกรรมในห้องเรียนสมมติอันนี้สมมตินะ นี่สมมติภาพที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ เราสามารถนำมาวางได้นะครับ อันนี้เสร็จ ใส่กรอบใส่อะไรได้นะครับ ฟิลเตอร์ก็มีนะครับ ปรับครอบตัดก็ได้ตำแหน่ง นะครับ ความโปร่งเราสามารถปรับได้นะครับ เอฟเฟกนะครับ สามารถใส่เอฟเฟกได้ ลองไปเล่นดูนะครับฟิลเตอร์ เราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตกแต่งได้เลยนะครับ ลองดูนะครับทีนี้หัวข้อที่3นะครับ ให้เราเขียนว่า ทักษะที่ได้นะครับ ทักษะ ที่ได้นะครับ จากการเรียนรู้ ในครั้งนี้นะครับ นักเรียนได้ทักษะอะไรบ้างนะครับ คิดว่า จากการลงมือทำเนี่ยนะครับ สมมติว่ากล่องมันเล็ก เราก็สามารถกด ข้อความขยายได้นะครับ นี่กล่องเราขยายกล่องได้นะครับ ทักษะที่ได้นะครับได้ทักษะอะไรเราก็บอกไปทักษะการทำงานเป็นกลุ่มทักษะการสื่อสาร สามารถกดแล้วขยายมันก็จะขยายมาให้เราถ้าเกิดคลิก double click 2ครั้งนะครับ เช่นทักษะ การแก้ปัญหานะครับเราได้ทักษะเพราะเรา เวลาทำไปแล้วเนี่ยเราใช้ทักษะนี้นะครับ แก้ปัญหาสมมุตินะครับเราใส่ลงไปนะครับแต่ละคนได้อะไรนะครับไม่เหมือนกันก็ ใส่ลงไปได้กี่ทักษะนะครับทีนี้เราก็หารูปที่มันเกี่ยวมาใส่นะครับ ก็กดบวกแล้วก็จะอัปโหลดจากเครื่องของเราหรือไปเอาภาพจากที่มีอยู่แล้วในเครื่องนะครับ ที่มันเกี่ยวนะครับ อันนี้ครูสมมุติแล้วกันเพราะว่าไม่มีเวลา สมมุติแล้วกันถ้าอันนี้ไม่เอาก็ลบนะครับ กดเครื่องหมายลบ ก็รูปนี้วางแทนนะครับสมมุติอย่างนี้ ย่อขยายใส่ฟิลเตอร์ตกแต่งแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ละคนมาปรับเองนะครับเสร็จแล้วปัญหาและอุปสรรคนะครับตรงนี้เขียนเกี่ยวกับปัญหา เราคลิกแล้ว double click 2ครั้งมันก็จะขยายใหญ่ให้เราใช้ในการพิมพ์นะครับ ปัญหาและอุปสรรค เราใส่เข้าไปแล้วมันกล่อง มันสามารถเลื่อนกล่องไปไหนมาไหนได้หมดเลยนะครับปรับขนาดได้นี่นะครับคลิกข้างนอก1ครั้งเพื่อที่จะ คลิก ดึงมานี่ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ double click สองครั้งที่จอนะครับมันก็จะปรับให้เราเช่น1ขาดอุปกรณ์อะไรนี้เราใส่เข้าไปนะครับ ขาดอุปกรณ์ อะไรก็ใส่เข้าไป หรือขาดมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับระยะเวลาในการทำอะไรพวกนี้เรา ตรงนี้ภาพก็ไปหาที่มันเกี่ยวข้องนะครับมาวาง กดบวก นะครับสมมติ นี่ครูสมมตินะครับเราต้องหาภาพที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับมาวาง สมมติว่าสวยนะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้วางใส่เพิ่มเข้าไป ดับเบิลคลิก2ครั้ง อยากรู้อะไรนักเรียน สิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับสิ่งที่ อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนะครับใส่เข้าไปเสร็จแล้ว เราก็ลากข้อความได้นะครับสมมติว่ามัน ไม่พอดีบรรทัดคลิก1ครั้ง กดที่กล่อง นะครับเดี๋ยว นี่มันก็ขยายให้เราแล้วนะครับปรับให้พอดี ทีนี้นะครับตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับนักเรียนแต่ละคนก็ใส่จุดลงไปนะครับเสร็จแล้วทำเสร็จนะครับให้เราก็ตกแต่งใส่รูปใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เด็กชาย อะไรนะครับใส่ลงไปไก่ เลขที่ เท่าไหร่ เส้น2ม 1/1นะครับสมมุติ อ่ะเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับ save ตัวเนี้ยนะครับ ตัว infographic เกี่ยวกับเนื้อหาของกิจกรรมบทที่1เนี่ยส่งครูนะครับ กดที่เครื่องหมายลูกศรชี้ลงตรงนี้ นะครับ มันก็จะให้เรา ทำการบันทึกนะครับ บันทึกเรียบร้อยที่บันทึก มันก็จะเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ให้เราส่งอันเนี้ยเข้าไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็กดโน้ตเอาไว้นะครับ เป็นการส่งครู เรียบร้อยนะครับแล้วก็สไลด์ไปดูที่โฟลเดอร์รูป นะครับ มันก็มาแล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือการทำ infographic ส่งครูในเนื้อหาของ บทกิจกรรมที่1นะครับ ก็ถือว่าจบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ทำงานส่งครู ในไลน์กลุ่ม แล้วก็ใส่ไว้ในโน้ตนะครับของชั้นม.1/1 นะครับ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้นะครับ เย็นๆครูก็จะมาตรวจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ